เช้าวันที่ 8 ธันวาคม 2567 นะครับ ผมอยู่ที่ นครไกรสรพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตนะครับ ยามเช้าๆก็ไม่หนาว เย็นๆนะครับ ถือว่าโอเคเลยล่ะ แต่ว่าสายๆมาก็ไม่ <laughs> ทีมาด เอ๊ะ สงสัย ดูคลิปผมเปล่าผมท้วงอะ ผมท้วงนะครับ <laughs> ผมว่า น่าจะดูคลิปผมอะเลยไปเปลี่ยนเป็นทีมาร์ทนะครับ แต่ก่อนเป็นทีมาร์กอะมีเป็นกอไก่ไงกอตัวกอนะครับ แล้วผมก็งงมากเลยเอ๊ะทีมาร์ทมันอ่านทีมาร์ทแล้วทำไม ในลาวต้องไปเขียนมาร์กหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันผิดไง อันนี้เหมือนกันทีมาร์ทแต่ก่อนมันทีมาร์กนะฮะผมก็ว่าเอ๊ะมันจริงๆควรจะเป็นทีมาร์ทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ การออกเสียงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เขาอาจจะไม่ดูคลิปผมก็ได้นะ <laughs> แต่คลิปก่อนๆนะที่เกี่ยวกับเมืองไกรสอนนะครับนครสวรรค์ นคร savannakhet เนี่ย นครไกรสอนพรหมวิหารแขวง savannakhet นะครับมาก็มั่วแล้วผมเนี่ย คนดูเยอะเลยนะ โอ้คนดูเป็นหลักแสนนะ <coughs> อาจจะเป็นเพราะว่าคราวนั้นนะผมรีวิวนครไกรสอนพรหมวิหารแบบละเอียดนะครับ คือยังไม่มีใครรีวิวแบบละเอียดนะฮะทุกคนก็ยังไม่รู้ว่านครไกรสอนพรหมวิหารเนี่ย มันใหญ่มันเล็กแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะ อย่างเช่นหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ มันเล็กกว่า มุกดาหารอะไรอย่างเงี้ยเล็กกว่าร้อยเอ็ดเล็กกว่า จริงๆ การสันนิษฐานมันก็สันนิษฐานได้มันก็ไม่มีใครว่ากันหรอกครับ นะฮะ แต่การที่มีคนมารีวิวให้ดูก็ ให้คนเข้าใจเท่านั้นเองนะครับ การใหญ่กว่ามันไม่ได้หมายความว่าจะดีกว่านะก็ประมาณนั้นนะครับให้ดู ส่วนไอ้พวกที่จะไปเกทับกันเนี่ยโอ้ยอันนี้ อันนั้นมันเพื่อเอาชนะนะครับ ซึ่งสำหรับผมว่ามันน่าจะเป็นนิสัยของพวกเด็กๆมากกว่านะครับที่จะคนที่จะมีวุฒิภาวะนะ เดี๋ยวจะพาไปกินอะไรนะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วกัน น้องหมีน้อยแคมของนะครับแล้วก็จะพาไปกินกาแฟ นะกาแฟต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็จะลงคลิปจะทำงานนะครับ จะต้องไปเปลี่ยนซิมโทรศัพท์อีกนะครับ โปรแกรม CapCut มันไม่ยอมให้ใช้ฟรีแล้วครับจะต้องจ่ายเงินละ <laughs> ใช้ซะจนคุ้นมือ ไม่ได้ใช้โปรแกรมอื่นโปรแกรมอื่นก็ต้องใช้เงินอยู่ดีครับซื้ออยู่ดี อุดมสุขแคมปิ้งนะครับ อากาศยามเช้าริมน้ำโขงนะครับ เย็นๆนะครับ แต่ไม่ถึงกับแบบว่ามือเย็นแบบนั้นมากนะครับ น้ำโขงก็ขุ่นครับ นะฮะ กลับมาขุ่นแล้วนะฮะ <laughs> ผมทำคอนเทนต์ไปอยู่นะครับแต่ไม่รู้จะลงคลิปวันไหนนะครับ สาเหตุของน้ำโขงขุ่นนะครับ หน้าหนาวเนี่ยแม่น้ำ ทุกสายเนี่ยมันควรจะตกตะกอนแล้วสีมันควรจะเป็นสีฟ้าครามสีเขียวครามนะครับ ไอ้การที่มันขุ่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ ที่มันขุ่นก็เพราะว่าสาเหตุมันก็เกิดจากเรือดูดทรายซึ่งโอ้ เยอะครับ ดูดทรายกันเป็นล่ำเป็นสันเลยอะ เพราะว่ามันน่าจะมีการก่อสร้างเยอะนะครับ น้องหมีน้อย แกทำร้านอยู่ตรงแคมของนี่นะ เนี่ยฮะ คราวแล้วนะผมมาถ่ายคลิปแกก็ไม่รู้ตัวอะไรหรอก แล้ว เบาค่ำมาไอ้อ้วนน่ะเป็นคนบอกให้มาถ่ายนะครับ ผมถ่ายลง YouTube ด้วยโอ้ ลงตั้ง 2-3 ครั้งอ่ะแล้วก็ไลฟ์สดเพจให้ด้วยนะ คนดูต้องกี่หมื่นนะ ยังมีหน้ามาบอกไม่รู้ใครมาถ่าย <laughs> มีคนมากินข้าวที่นี่แล้วก็บอกว่ามาตามคลิป <laughs> ยังไม่รู้ตัวอีกนะ ไปเจอที่เวียงจันทร์ยังมีหน้ามาถามผมอีกโอ้ ไม่รู้จักคนดังซะแล้วอ้าวนั่น <laughs> แต่คลิปตอนนี้มันคนดูไม่เยอะหรอกครับแต่คลิปก่อนหน้ามาสะหวันนะเขตคราวแล้วอ่ะคนดูเป็นแสนงงเลยผมอ่ะ อีกคลิปหนึ่ง300,000 กว่า ไม่มีอารมณ์นี้นะฮะ คลิปผมช่วงนี้คนดู 3-4 พันผมก็น้ำตาจะไหลแล้วนะครับ เอาใจตอนนี้มัน YouTube คนทำเยอะนั่นคือประเด็นหนึ่งนะฮะ คู่แข่งเขาเยอะนะครับ เขาต้องมีอันนั้นอันนี้โน่นออกมา หอมข้าวจี่เลย ตรงไหนเนาะข้าวจี่เนาะ ร้านน้องหมีน้อยอยู่ตรงด่านนี่นะครับอยู่ตรงบริเวณด่านเนี่ยด่านเก่าเนี่ยด่านท่าเรือเก่าเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ นะฮะตรงนี้นะครับ เอ๊ะคนนั่งอยู่ด้วยเนี่ยตรงนี้ต้นสำสาเนี่ย แต่อยู่ข้างล่างโน่นนะครับ โอ้โน่นนะข้างล่างโน่นนะครับ แกทำสเต็กอร่อยดีนะเดี๋ยวจะมา จะรีวิวให้หน่อยนะครับ เอ้ยน่ารักดีคนกับหมาเนี่ยน่ารักเหมือนกันเลย <laughs> คนกับหมาน่ารัก อากาศยามเช้าๆก่อนจะไปกินนี่ก็ถ่ายบรรยากาศแม่น้ำโขงยามเช้าๆก่อนนะครับ 7:30ได้แล้วป่ะ ประมาณ 7:30นะครับ โอ้นั่นเขาก็เรือหาปลา อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารโอ้เห็นมีโบสถ์คริสต์ด้วยนะฮะ ทางริมโขงทางโซนนี้จะมีคนนับถือศาสนา คริสต์ คาทอลิกนะฮะ ทางสกลนครนครพนมมุกดาหารอย่างนี้นะครับ ก็จะมีนะฮะ เพราะว่าคริสตจักรสองคอนเนี่ยเป็นแหล่งเผยแพร่ศาสนาใหญ่เลยที่เมืองสองคอนนะครับที่บ้านสองคอนนะฮะ เหมือนนี่เขาหมายมองแล้วนะ น่าจะใส่มอง เห็นไหมน้ำโขงนี่ขุ่นเลยนะ ถ้าใครชอบความขุ่นก็นี่นะครับเห็นถามหาว่าแม่น้ำโขงมัน พอมันกลับมาใสเป็นสีฟ้าครามก็พากันโวยวายนะครับ <laughs> ทีนี้มันกลับมาขุ่นแล้วนะฮะ บรรยากาศยามเช้านะครับ คนก็ ไม่เห็นมีมาออกกำลังกายเลยวันเนี้ย เดี๋ยวไปนะโอ้สาวคนงามคนน่ารักไปตรงน่าจะเข้ากล้องผมพอดีแหละครับนั่นนะ อ๋อลูกค้าเขาเยอะเลยแม่ลูก ช่วยกันขายของนะ แม่ลูกช่วยกันขายของนะ แม่ลูกช่วยกันขายของ คนนั่งเยอะอยู่ด้วยเนี่ย
สบายดีไอ้ come on เร็วๆไอเอก
ตามมาจากเวียงจันทน์นะฮะเนี่ยตามมาจากเวียงจันทน์เนี่ย มากินเพื่อนเนี่ย โอ้บ่ได้ถ่ายบ่ได้ติดเพลงติดเพลง ร้านนี้อร่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพามากินสเต็กนะครับอาหารเช้า
สไตล์เวียดนามเวียดนามไข่กระทะเวียดนามค่ะมีข้าวจี่ซิไม้ไข่ดาวกึ่งลาวกึ่งไทย
มีอย่างแน่ มีอย่างแน่ โอ้
มีผักสเต็กสิ้นวัวนำเด้
นี่นะ
ใส่น้ำอีกใหม่ใส่น้ำมัน
อ
อร่อยแน่นอนครับผม confirm
อ่า
เพราะได้ค่าจ้างมาอยู่เด้
ยกโป้สองอัน
อะไรค่ะจางว่า
ว่าเพื่อจะได้กินฟรีนะ
หนึ่งชุดหนึ่งชุดจ้า20,000
20,000 กีบค่ะพี่
20,000เออ
โดยขอบใจหลายๆนะพี่
โดย จ้า
มาเขาแล้วเพื่อนว่ามาตามคลิปไม่รู้ใครถ่ายโอ
เอ้อ
ไม่รู้จักคนดังมาถ่ายซะแล้ว
บ่ มีมา
มามา
มัก
come on
ไข่สุกบ่หรือพอดีไอ้ ใส่แล้วผู้บ่าวข่อยนะคำค้างแหละ
เขามีนี่นะฮะเนี่ยร้านนี้นะครับ แวะพักก็คือแวะพักแหละแวะคำลาวนะครับ อาหารไม่แพงหรอกครับมาได้นะครับเนี่ย ชาหมักนาวโซดาเนี่ยนะ
มื้อนี้น้องแกงขั้นสดได้
22ก็คือ22,000นะครับไม่ใช่22 บาทนะครับซาวก็คือ20ก็คือ20,000นะครับ20,000ก็ประมาณ30 บาทนะฮะชาไทย แม่ค้าก็
โอเค
จะออกเนิร์ดๆสักหน่อยหนึ่ง
บอกแกงขั้นสดโอเค
ดู
เลย
อุ้ยแม่ซื้อ
นี่ ชุดอาหารเช้าบ่เนี่ย นี่คือชุดอาหารเช้าเพิ่นนะ
โดยแม่นอันนี้เอิ้นมักเกี้ยงเจ้า
นี่นะฮะชุดอาหารเช้าเพิ่นนะครับ
มาค่ะกำลังเลยจ้า คามอนคามอนเป็นไงลูกอาหารโอเคอยู่บ่เต็ม10ให้กี่ดาว เอ้ยขอบใจขอบ้ใจลูก
เพื่อนโอ
โดยนี่ได้แล้วเดี๋ยวจะเอาไข่ลงลูก
โอ้ เดี๋ยว
กำลังลูกหันเนี่ย
มีแต่ใส่ชีใหม่เนี่ย
3 นาทีใส่แล้วใส่แล้ว
ผมจะไปถ่ายหมาแล้วนะผมนะ โน่นนะผมเจอหมาแล้วผมจะถ่ายหมาแล้ว บงบง บงบงบ่
บง บงบงบ่ลูกซื้อหยัง
บงบง บงบง
ไปใกล้เพิ่นอารมณ์เพิ่นบ่อยากดีเด้
บอกห่วงเจ้านาย <laughs> เจ้านายงาม
หวงคนสวยหวงคนสวย
ก็มาออกกำลังกายตอนเช้าๆก็มานั่งกิน ข้าวที่นี่ได้นะฮะนี่นะฮะตรงนี้นะครับ
โดยเดี๋ยวน้องเคลียร์โต๊ะให้เด้อยังโต๊ะว่างอยู่ กินน้ำ
แม่ถ่ายเจ้าของหมาด้วยนะเจ้าของหมาสวย เพิ่นซื้อมาตัวละ30,000หมาน่ารักเลยคนก็น่ารักครับ English Bulldog คุณว่า นี่นะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ แล้วกินข้าวเช้าผมก็จะมากินข้าวเช้าตรงนี้ประจำนะครับ ที่ส่วนกาแฟนี่จะไปกิน ตรงคาเฟ่อเมซอนก็ได้นะครับมีนะฮะ ข้างหน้าเนี่ยเป็นแบบ มันเป็นแบบ นอกปั๊มนะครับ น่าจะมี2สาขาแล้วครับนอกปั๊มนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่สะหวันนะเขตก็มาได้นะครับบรรยากาศ แคมป์ของนะลมเย็นๆนะฮะ เป็นสาขาเดียวกับทางนครหลวงครับไม่ใช่สาขาเดียวเครือข่ายเดียวกัน ขึ้นฮอตแปมด้วยเนาะ
แม่น หมูสำลักเฮียพ่อเห็นมาเลยเด้อลูก เดี๋ยวมื้อหน้าเอ้ยเห็ดกาแฟของเวียดนามมาแล้วเราถามเห็ดกาแฟก่อนเห็ดเป็นแบบหยอด
อยากให้ผิวงามเพิ่นว่า
มีผู้หนึ่งท้าโดนพดมือแล้ว
เอ็มรับจอมาเฮ้ยเหี่ยวเหี่ยวนี่
ลูกค้าเข้าตลอดนะฮะ อาหารเช้านะครับ ใต้ต้นสำสาเนี่ยนะครับ ต้นไม้ใหญ่เนี่ยฮะแคมของ
จื้อโบดเรื่อยๆมาจื้อคลิปทางนี้ได้
นี่
ฮ้อนแดดบ่
นะฮะ
มีน้ำชา
เช้านะครับ
เอาบ่น้ำชา
ข้าวจี ไข่ นะฮะ ชุดอาหารเช้า ใส่หน้าตา
หน้าตาอาหารบ่แป๊บนึงเด้อ
งัวนี่เด้เพิ่นทอดวันนี้
แม่น
แซ่บแน่นอน แม่ค้าก็สิออกแนวแบบเปิ้นเปิ้นวนจังหน่อยแน่เด้อแม่ค้าก็ได้ หลงๆลืม
ไว้ให้กลับมาเปิดได้3 มื้อเด้เออ
ๆหนีไปหาผู้บ่าวอยู่เวียงจันทน์บ่ หึ ไปพ่อเพิ่นอยู่เวียงจันทน์
แม่น
โอ้พ่อตั้งหลายเทื่อเนาะ อยู่งานธาตุหลวงกับพ่อ
เออแม่นท่านหลวงพ่อกับพ่อกัน
อยู่อันห้านนั่นโรตี ไอ้เลี้ยงโรตีเจ้าบ่
แม่นแม่นแม่น
อยู่แคมป์ของอีกก็3-4เทื่อพุ่นนี่เนาะ
ขอบใจขอบใจ
โอ
ขอบใจ้หลายๆเด้อพี่เด้อ
โอ้ขอบคุณครับ
นะครับ
เดี๋ยวนะกินซ่ากันด้วย
เนี่ยเด้อ
มีคนทอด
แซ่บแซ่บแซ่บ
โดยนั่งจิบก่อนนั่งจิบก่อน
บรรยากาศนะครับ ได้ feel ดีนะฮะมันกว้างดีที่นั่งตรงนี้ ผมว่าถ้าเทียบกับทางเวียงจันทน์ที่นี่น่านั่งกว่านะครับ ทีนี้ก็ได้เวลากิน งัว เพื่อนทำแซ่บดีนะ น้องหมีน้อยแกทำอร่อยดีนะไอ้งัวเนี่ย นี่นะ แนะนำ สุดยอด จะหมดแล้วครับ นี่นะฮะอาหารเช้าเพื่อน มีกาแฟด้วย จัดเต็มเลยวันนี้นะครับ อร่อยดีนะครับ แนะนำนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาสะหวันนะเขตนะครับ ชิวๆริมโขงนะครับ
ขออนุญาตไทยพวกครอบครัวได้ป่ะเจ้า
นี่นะฮะร้านแวร์พักเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะฮะแคมของเนี่ยนะครับ ตรงอาคารสีขาวด่านนี่แหละด่านท่าเรือเก่า กาแฟดำต่อนะฮะเนี่ย ลูกค้าก็ยังมาเรื่อยๆนะฮะก็เดี๋ยวก็จะหมดละ ของเพิ่น จริงๆแล้วตอนนี้คือ มันสายแล้วนะครับ คนจะมาออกกำลังกายตอนเช้าๆครับ คนทางสวรรค์เนี่ยเขาตื่นเช้านะ5 โมงเช้า6 โมงก็คนก็มาแล้วนะครับ ผมจะออกมาสายๆหน่อยเพราะว่ามันถึงจะได้แบบว่า
นี่ค่ะหนึ่งเซต
นี่นะครับหนึ่งเซต
<laughs>
ก็กินข้าวเสร็จแล้วก็มากินกาแฟต่อนะครับ ร้านกาแฟดีดอก กาแฟต้นไม้ใหญ่นี่นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ลมเย็นๆกินกาแฟร้อนๆนะครับ กาแฟดีดอกนะครับ ก็จิบกาแฟร้อนนะครับ เอาบรรยากาศนะครับ ลมเย็นๆต้นไม้ใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับ คนมา ใช้บริการเยอะคนมากินเยอะครับ ร้านกาแฟร้านนี้นะครับ กาแฟดีดอกนะครับ ร้านนี้ลูกค้าเพิ่นแน่นนะฮะลูกค้าแน่นตลอดเลยนะครับ มาต่อเนื่องเลยครับ อยู่เนี่ย หลังธนาคารลาวเวียดนี่นะครับ เนี่ย ตรงเสา อะไรสูงๆเนี่ยเสาโทรเลขเนี่ยเสา ต้นไม้ใหญ่นะฮะเส้นต้นไม้ใหญ่เส้นมาทางโรงพยาบาลนะครับ พ่อแม่ก็ มากับลูกสาวพ่อมากับลูกสาวนะครับ แต่ว่าทางมันจะเป็นวันเวย์นะครับ ถ้ามาผิดก็อาจจะแบบหลงได้อะไรเงี้ยแต่ว่าหาไม่ยากหรอกครับ